เย
เย้้
เอาละครับกลับมาสนุกกันต่อนะครับกับ True AF10 For Fan Club ล่าฝันนะครับ ช่วงนี้ครับกับช่วงคลับจับผิดนะครับ เดี๋ยวขอทวนคะแนนก่อนเลยครับ ตอนนี้น้องแคทนะครับนำอยู่ 2 คะแนนนะครับ ส่วนน้องปูเป้กับน้องเหรียญนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีคะแนนเลยนะครับ0 คะแนนทั้งคู่นะครับ เกมนี้มีโอกาสตีตื้นไปแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญครับ เราไม่ต้องเต้นแล้วนะ เราไม่ต้องเต้นแล้วนะครับคลับจับผิดนะครับจะมีของนะครับที่แบบว่าน้องปริมเนี่ยชื่นชอบรักมากและใช้เป็นประจำใช้มาแบบว่าจนแบบสมบุกสมบันจนมันพังหมดแล้ว แต่ยังเก็บไว้อยู่นะครับ วันนี้น้องปริมจะเอาอะไรมาทายเพื่อนๆกันครับ
เป็นซองถ่ายซองใส่โทรศัพท์
เป็นซองใส่โทรศัพท์ของเรานะครับ ที่แบบว่าใช้มากี่ปีแล้วครับ
ก็หลายอยู่
หลายปีอยู่นะครับ ฟังให้ดีนะครับ ต้องจับผิดน้องเขาให้ได้นะครับ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะให้ถามด้วยปูเป้ลองจับผิดเขาดูนะครับ มีทั้งหมด3ซองนี้ครับพี่หลงขอดูหน่อยครับ3ซองนี้นะครับ เป็นซองใส่โทรศัพท์มือถือของน้องเขาที่ใช้มาหลายปีแล้วครับ จนยับเยินหมดแล้วแต่ว่าพี่หลงอยากจะถามว่า1ใน3ซองนี้เนี่ย
ค่ะ
ซองไหนกันแน่ที่เป็นของน้องปริม AF10 ครับ ซองแรกนี่ครับซองนี้ครับเป็นของน้องปริมครับผม
ค่ะก็ซองนี้นะคะก็วันนั้นไปเดินตลาด แล้วก็เจอ <laughs> แล้วเป็นคนที่ชอบสีชมพูไงก็แบบแล้วเพชรอะเห็นไม่ได้ก็เลยแบบบอกให้คุณแม่ซื้อแต่นานมากที่คุณแม่จะซื้อ
ครับ
อืม
อ๋อนี่คุณแม่เป็นคนซื้อให้เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้มาตลอดเลย
อ๋อ ใช้มาตลอดเอาละครับคุณแม่เป็นคนซื้อให้เชื่อหรือไม่เชื่อยังไงครับน้องแคทครับมีอะไรอยากจะถามไหมครับ ไม่มีปูเป้ครับถามอะไรหน่อยไหมครับ โอเคนะครับคือคุณแม่ซื้อให้โอเคแล้วนะครับซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา39 บาทอะ
โอ้39 บาทเองนะครับ
แต่ว่านานมากกว่าจะซื้อด้วย
ซื้อที่ตลาดนะครับน้องเหรียญครับ ถามคำถามไหมครับ
เอาไปโรงเรียนตอนไหน
เอาไปโรงเรียนตอนไหนเอาไปโรงเรียนตอนไหนครับ
เอาไปโรงเรียนตอน
ไม่เก็บไว้ที่บ้าน
โอ้ซื้อมาแล้วซื้อมาเก็บเหรอครับ
ใช่ค่ะก็มันสวยหนูชอบไว้ตรงหัวเตียงอ่ะ
น้องเขาชอบไว้หัวเตียงไง
ไม่เห็น ไปบ้านไม่เห็น
ปูเป้บอกว่าไปบ้านไม่เคยเห็นเลยเอาวางไว้ตรงหัวเตียง
เดี๋ยวก็รู้ เออ
อยากจะรู้
นะ
ปูเป้ไม่ต้องถามเลยนะความสูงของเพื่อนปูเป้ตอบผิดเลย โอเคนะครับคุณผู้ชมครับแฟนคลับของน้องปิมครับอันนี้นะครับคุณแม่ซื้อให้นะครับใช้มาหลายปีแล้วซื้อที่ตลาดชอบวางไว้ที่หัวเตียงจะเชื่อหรือเปล่านะครับอันแรกผ่านไปซองที่2ครับสีส้มมาเลยครับซองนี้ครับซองนี้นะครับคุณผู้ชมครับน้องปริมใช้เป็นประจำจริงหรือเปล่าครับ
จริงอ่ะก็ซื้อมาตั้งแต่ ตอน work เออเดี๋ยวก่อนนะตอนแถลงข่าวค่ะ
เออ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 
<laughs> แล้วก็คือ ซื้อมาใช้ก็เห็นมันสวยดีแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย ก็ซื้อ
ซื้อมาตอนแถลงข่าวไหนครับ
ค่ะตอนก่อนเข้าบ้าน AF
โอ้นี่เพิ่งซื้อดิครับ ก่อนที่จะเข้าบ้าน AF เราก็ไปถูกใจกับซองนี้มา
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นสีที่มีความหมาย
เออ
ก็เป็นสีส้มค่ะก็เป็นสีแห่งหนูว่ามันเป็นสีแห่งเงินทองค่ะ
นี่สีแห่งเงินทองนะครับ มีการดูฮวงจุ้ยก่อนเข้าบ้านด้วยใช่ไหมครับ <laughs> แล้วไหนบอกว่าชอบสีชมพูไม่ใช่เหรอครับ
ไม่
เออเออนี่พี่โด่งถามให้ เห็นบอกว่าชอบสีชมพู
สีนี้ชอบค่ะแต่สีเนี้ยแบบมีความหมาย
สีนี้คือสีที่ชื่นชอบแต่สีส้มคือสีที่พกติดตัวแล้วมันสื่อไปถึงเรื่องความเฮงเรื่องเงินทอง
ค่ะ ใช่ อ่าเงินทองค่ะ
เงินทองนะครับ นี่แม่ซื้อให้ สีส้มนี่ใครซื้อให้ครับ
ค่ะ อันนี้แม่เหมือนกันค่ะ
แม่อีกแล้วอ๋อไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีผู้ชายเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่เคยค่ะ
เพื่อนไม่เคยซื้ออะไรให้เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เพื่อนไม่เคย
เออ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 
เรายังซื้อให้นะ
เออเออเหรียญเคยซื้ออะไรให้ครับ
ค่ะก็ อันน่ะ
ขนมไง
เอ
อ่า
อขนม
อ๋อชอบโทรบอกพี่เหรียญ ซื้อขนมมาให้กินหน่อยทั้งกลุ่มเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เออเออ
พี่เหรียญแล้วแบบเราก็ต้องแบบควักกระเป๋ามีอยู่100 กว่าบาทเราก็ต้องซื้อให้พวกเขากิน
ใช่พี่เดี๋ยว
นี่ไง
อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคนที่น่ารักมากเลย
ครับ คือเราจะไปรบกวนพี่เหรียญเขาตลอดเลย
เพราะว่าถ้าไม่พูดอย่างนี้เดี๋ยวอดกิน
โอ้พี่เหรียญเป็นที่เคารพมากในโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ดีกว่าของจริงของจริงไม่มีหลอกแน่นอนซองใส่โทรศัพท์มือถือนี้
คิดไม่ทันอ่ะ
แม่ซื้อให้อีกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
เอาละครับ อันนี้แม่ไม่ซื้อให้นะครับคุณแม่ไม่ได้ซื้อให้
ค่ะ
ซองนี้ครับ คือของน้องปริม AF10 ครับ
ค่ะก็เป็นของป้าป่าค่ะก็ตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์รุ่นใหญ่ๆก็
อืม
ป้าป่าบวชอยู่ก็ใส่เอาซองเนี้ยใส่โทรศัพท์ตลอด
นั่นเมื่อกี้แอบพูดอะไรนะคะ
อะ
ผมแอบนี่แอบตลอดแล้วไงต่อป้าป๋าไปบวชแล้วไงต่อคะ
ค่ะแล้วก็พอป้าป่าเสียชีวิตนั่นก็เลยเก็บอันนี้มา
อ๋อนะครับเริ่มหาแล้วนะครับ
อันไหน
ตอนนี้กำลังวิเคราะห์กันแล้วนะครับน้องแคทคิดว่าอันนี้หรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ อันนี้อะครับ มั่นใจอะครับป้าป๋าเขาเป็นคนทำให้ด้วยนะเนี่ย
มองตาสิ
เออเดี๋ยวป้าป๋าเป็นคนถักเองด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะป้าป่าซื้อมาแต่ว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่ไม่รู้ซื้อที่ไหน
คือเราไม่รู้ที่มาที่ไปของมัน แต่รู้ว่าคุณพ่อเป็นคนซื้อให้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับสองอันนี้มาจากคุณแม่นะครับ อันนี้มาจากคุณพ่อ
ป้าป่า
เอาละครับสามอันนี้นะครับ ใครจะเป็นคนตอบดีใครจะเป็นคนตอบครับปูเป้น้องเหรียญน้องแคทครับกติกาสากลเลยดีไหม
ฮีโร่
กติกาสากลเลยดีไหมคะ มีแอบกระซิบกันด้วยมีผู้ชายอะไรนะครับบอกพี่หลงด้วยผู้ชายซื้อให้เหรอ
เออไม่ใช่
เอาละครับ3คนนี้นะครับ พี่หลงจะให้ตอบนะครับ3ซองนี้นะครับระหว่างซองสีส้ม คุณแม่ซื้อให้ซองนี้คุณแม่เดินไปเจอที่ตลาดแล้วกว่าจะได้มาใช้เวลานานมากนะครับ
ค่ะ
กว่าจะได้ใบนี้มาราคา
39 บาท
39 บาทแต่แม่ ไม่ซื้อให้ง่ายๆ39 บาทก็มีคุณค่านะครับคุณแม่บอกว่ากว่าจะหาเงินได้ละบาทต้องให้งอแงร้องไห้กว่าจะได้ซองนี้มาหรือ ซองนี้ครับ ป้าป๋าเป็นคนซื้อให้คิดว่า3ซองนี้ซองไหนเป็นของน้องปริมครับ โอ้ไหนออกเลยครับกติกาสากลครับใครตอบถูกข้อนี้นะครับเอาไปเลย2คะแนนด้วยครับ
นี่
โอ้ไหนออกก่อนเลยโอ้ไหนออกก่อนโอ้ไหน ออกเอาละครับเข้ารอบเข้ารอบเข้ารอบครับปูเป้เข้ารอบสองคนนี้นะครับต้องเป่ายิงฉุบกันเพื่อที่จะไปแย่งชิงกับปูเป้ครับเป่ายิงฉุบครับเอาละครับตกรอบอีกแล้วพี่เหลียง พี่เหลียงครับพี่เหลียงตกรอบก่อนเขาเพื่อนตลอดเลยนะครับสองคนนี้นะครับเอาเลยครับกติกาสากลนะครับเป่า2ฉุบนะครับ2ใน3ยกแรกครับไปเลยครับ1 2เอาละครับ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 1ครับขออีกฉุบเดียวปูเป้โอ้ย
เดี๋ยวถามว่าตอบถูกไหม ยังไง
ผู้ที่ได้ตอบนะครับกับคำถามข้อที่2นี้นะครับนั่นก็คือน้องปูเป้นะครับเต้นสะบัดอารมณ์ได้โดนใจพวกเรามากแต่ตอนนี้ไม่ต้องลุกขึ้นเต้นแล้วคิดว่า ซองไหนครับ ใน3ซองนี้
อันแรก
อันแรกสีส้มเหรอครับ เอาอันนี้ใช่ไหมครับทำไมถึงคิดว่าเป็นซองนี้ถือไว้เลย
เคยเห็นไม่ใช่เหรอ
เคยเห็นอ่ะ
ยังไง คุณเป้
ไม่เห็นไม่ใช่เหรอเพราะว่าพิมเคยใช้เครื่องมือถือเครื่องเล็กแบบว่าที่แบบสภาพเน่ามาก
เหมือน คุณว่าเคยเห็นผ่านตา สภาพ
แล้วแบบว่าใช้อันนี้จำได้
ค่ะ
ค่ะ ถ้าผิดอ่ะ ถ้าผิดก็แปลว่า
ถ้าผิดต้องไม่ได้แล้วนะเนี่ย
ถ้าผิดก็แปลว่าต้องในสองอันนั้น
อ้าว แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นซองนี้
ใช่
เอาละครับคนที่จะเฉลยครับซองของน้องปริมนะครับจะเป็นซองไหนนะครับตอบถูกนะครับเอาไปเลย2คะแนนนะครับ น้องปริมครับซองไหนครับ ที่เป็นของน้องปริมจริงๆครับ ครับเอา ซองที่ถูกต้องคือ
ไม่ใช่
เอา
บอก
เห็นไหม
ซองนี้
เอาละครับโอ้โห
ไม่ผิดหมดเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
บอกแล้วสีส้ม
นั่นเอาครับเดี๋ยวนะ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 ครับเดี๋ยวพี่โดงขอถามปูเป้ก่อนเลยครับ7 ปีที่ผ่านมา คุณบอกว่า ซองอันนี้คุณเห็นบ่อยแล้วเคยเอาใส่
เห็นไม่ใช่เหรอ
โทรศัพท์ที่สมัยก่อนเล็กๆเน่าๆ ซองนี้นะครับคุณเป้ครับคุณเอากลับไปเลยคุณเป็นเพื่อนกันจริงๆเป็นเพื่อนรักจริงๆครับ เอาละครับพูดมาสาธยายมาหมดนะครับสรุปแล้วซองที่ถูกต้องนะครับที่น้องปริมเขาเก็บไว้มาตลอดนั่นก็คือซองสีส้มนะครับ
เอ้ ยไม่มีคนเชื่ออันนี้เลยอ่ะ
เอาเป็นว่านะครับข้อนี้นะครับแฟนๆของน้องปริมนะครับตอบไม่ถูกกันเลยนะครับน้องแคทก็ตัดนี่เป็นอันแรกพี่เหรียญก็บอกว่าสีส้มนี้ไม่ใช่แน่นอนวิเคราะห์อยู่แค่2อันเท่านั้นทีนี้รู้แล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับซองที่ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับสีส้มเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ข้อนี้นะครับรับไปทั้งหมดนะครับ0คะแน
เอ้
นไม่มีใครตอบได้เล
ย
ยเอาเป็นว่านะครับข้อนี้นะครับขับจับผิดนะครับน้องปริมชนะเลิศไปเล
เย้
ย เป็นคนที่โกหกเนียนเนียนมาก เนียนมากเลยนะครับแต่งเรื่องราวขึ้นมา39 บาทเงี้ยคุณพ่อเอาให้อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วคือซองสีส้มนะครับช่วงนี้นะครับก็ไม่มีใครได้คะแนนไปนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาดูเกมสุดท้ายของเรากันช่วงหน้าพี่โด่งให้ไปเลยครับ3คะแนน
นี
กับคลับ่ ติดจอ ต้องถามกันเลยปกติตอนน้องเขาอยู่ในบ้านพวกเราได้จับตาดูน้องเขาหรือเปล่าครับ
ขอนะ
คลับติดจอเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องราวนะครับโมเมนต์ต่างๆที่น้องปริมเนี่ยวิ่งเล่นกินอาบน้ำอยู่ในบ้านเขาทำกิจกรรมร้องเพลงฝึกซ้อมเต้นร้องเพลงอยู่ในบ้านขับติดจอครับ24 ชั่วโมงเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะครับว่าใครจะตอบได้โดนใจน้องปริม AF10 ที่สุดนะครับช่วงหน้าเจอกันครับ